วันนี้อยู่กับ Mini Cooper นะครับ เป็น Mini Cooper D นะครับ เป็นตัว เอฟ ห้าสิบสี่ นะครับ เป็นตัว Clubman เป็น Mini Cooper ไซส์ใหญ่สุดในรุ่นนะครับ เป็น gen ที่สองนะครับ ป้ายแดงราคาอย่างโหด ตอนนี้ราคาประหยัดมากนะครับ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท กับออปชันเยอะๆนะครับ อย่าพลาดคลิปนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเนสทอโต้นะครับ อยู่ที่เดิมนะ บริษัททอโต้เลยนะครับ แน่นอนคอนเซปต์เหมือนเดิมอยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับ วันนี้ผมข้ามทวีปเลยนะ ผมมีรถ ต้องบอกว่า เป็นแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งนะครับ เป็นรถที่น่าสนใจนะครับ ผู้หญิงชอบนะครับ ผู้ชายชอบ แม่บ้านชอบ นะครับ นะวันนี้นะผมจะพามาชมเจ้าตัวรถที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตที่สุดตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูกนะครับ ยังไงผมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าคันนี้นะ ข้ามค่ายเลยนะ ผมบอกแล้วข้ามทวีปนะครับ คันนี้คือ Mini Cooper D นะครับ เป็นตัว Clubman นะครับ เอฟ ห้าสิบสี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ดีเซล นะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะครับ เป็น Mini Cooper ที่คันใหญ่ที่สุดในตระกูลมินินะครับ คันนี้เป็น gen ที่สองของ Clubman นะครับ Clubman จะมีสอง gen นะครับ คันนี้เป็น gen ที่สองนะ ตัวรถเป็นปี สิบห้า จดปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันทั่วประเทศ นะครับ วันนี้เราเสนอขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว Mini Cooper นะที่เป็นตัวพิเศษนะเป็นตัว Clubman เป็นรถที่ ไซส์เนี่ย ยาวกว่า Mini Cooper S ยาวกว่า Mini Cooper Countryman นะคันนี้คือ Clubman เอฟ ห้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวมาดู detail กันนะกับตัว Clubman นะตัวรถก็จะเป็นสีโทนเข้มๆนิดนึงนะนะครับ ไม่ออกดำไม่ออกแดงนะสีสวยๆนะพร้อมโลโก้มินิด้านหน้า นะครับ นะคันนี้ดูนะตัวรถเดิมหมดเลยคันนี้เป็นรถยุโรปประวัติเข้าศูนย์ maintenance ศูนย์มานะครับ ด้านหน้านะไฟก็จะเอกลักษณ์อย่างนี้เลย นะ Mini Cooper จริงๆตัว Mini Cooper กับเจ้าตัว อ่าเขาเรียกรถโฟล์กอะนะไฟหน้าเหมือนกันเลยนะตัวนี้ นะ เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับหลอดเดียวเลย นะเป็นหลอดไฮโดรเจนหลอดเดียวเลยนะครับรถสวยๆนะโครมโครเมียมไฟตัดหมอกมีให้นะไฟเลี้ยวมันอยู่ด้านล่าง นะครับตัวกระจังของตัวคูเปอร์ตัวนี้ นะครับเป็นโครเมียมนะตัดสีดำ piano black นะครับ นะคันนี้ป้ายแดงผมบอกเลยว่าราคาโหดร้ายมากนะครับตอนนี้เป็นมือสองปี สิบห้าจุดสิบเจ็ด ราคาก็ร่วงลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับกับตัว เอฟ ห้าสิบสี่ ตัวนี้ นะครับ ทรงของตัวคูเปอร์ นะมันจะเป็นรถ ไซส์ที่ดูเล็กเหมือนชื่อแต่ว่าด้วยตัวโครงสร้างตัวรถนะครับมันจะไม่ได้ขนาดแบบว่าต่ำจนเกินไปนะหรือจะสูงจนเกินไป นะครับมันทำขนาดมันกำลังดีนะเหมาะกับผู้หญิงนะนักศึกษาแม่บ้านพ่อบ้านนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลตัวนี้แรงมากนะแล้วประหยัดน้ำมันนะสิบกว่าโลลิตรนะครับคันนี้ก็ด้านข้างมีโป่งล้อนะให้เรียบร้อยนะครับสีตัวแม็กตัวนี้นะครับต้องบอกว่าสวยมากนะมันจะไม่เหมือนแม็กตัวรถญี่ปุ่นนะที่เป็นแบบสี silver ปกตินะครับสีอันนี้มันจะเป็นเหมือนสีอ่ามันเป็นเหมือนสีเงินแต่ว่ามันทำเป็นสีพิเศษนะครับฝาครอบก็จะเป็นมินินะก็เป็นดิสเบรกนะครับล้อเป็นขอบสิบเจ็ดนะนะครับไฟเลี้ยวเออเป็น แอล อี ดี นะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปกติเลยนะและตัวโครงสร้างช่วงหลังคากับประตูเนี่ยความชันของตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของมินิเลยนะครับถ้าใครเคยดูมิสเตอร์บีนอ่ะจะนึกภาพออกนะรถจะเป็นเหมือน gen นั้นแล้วก็มาเป็น gen นี้นะกุญแจเป็น smart keyless กุญแจของมินิคันนี้น่ารักมากๆนะเป็นกลมๆนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ชมนะเสา A เสา B นะครับเดิมๆสีเดิมทั้งคันกระจกมินิแท้ๆนะครับกระจกมินิแท้ๆนะแล้วก็ตัวหลังคานะที่เป็นอีกสีหนึ่งนะจะคนละสีกับตัวรถนะถ้าเป็นบางรุ่นหลังคาจะเป็นรูปธงชาติอังกฤษนะที่เป็นคาดมาอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะเป็นเมทัลลิกตัวรถก็จะเป็นสีเข้มนะครับสวยๆนะตัวล้อแม็กหน้าหลังสีเดียวกันล้อขอบสิบเจ็ดนะครับนะเป็นดิสหลังหมดเลยนะครับเนาะคันนี้นะพอมาถึงด้านท้ายของตัว Mini Cooper เนี่ยถ้าดูไกลๆอ่ะเหมือนตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างนะไฟมันจะเป็นอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือน Ant-Man นะอารมณ์เหมือน Ant-Man เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนี่เดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนนะคันนี้สวยนะหรือใครเขาเรียกว่าเป็นตัวเอ่อรถตู้กับข้าวรถตู้กับข้าวเพราะว่าอะไรฝาท้ายมันเปิดอย่างนี้สองฝั่งนะครับแต่ดู detail ด้านท้ายนะครับฝาท้ายก็จะเป็น signature เลยเป็น signature ของเขานะครับโคมสวยๆนะพร้อมโลโก้ Mini Cooper นะครับไฟทับทิมขนาดใหญ่นะหูลากนะนะครับท่อไอเสียออกซ้ายนะเป็นรถยุโรปเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะครับมีสปอยเลอร์นะมีไฟเบรกเสาวิทยุครีบฉลามนะที่ปัดน้ำฝนแยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็โลโก้ Clubman ที่แปะแยกกันคำว่าคลับอยู่ฝั่งนี้คำว่า Man อยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น Cooper D นะครับคันนี้มีตัวระบบนะครับเป็นตัว kick sensor นะครับใช้กุญแจเขาแบบนี้นะกุญแจก็เป็นแบบนี้นะครับมันถอดได้นะตัวกุญแจนะครับเป็นใช้แบบ kick sensor ได้ถ้าเราแบบไม่สะดวกเราถือของอยู่อย่างนี้นะครับเราเดินมาปุ๊บเราคลิกนะครับพอไฟกระพริบนะครับฝั่งนี้จะเปิดนะจะเปิดเพียงหนึ่งข้างนะครับฝั่งซ้ายเราต้องคลิกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับมันจะไม่ได้ถึงกับเปิดนะฝามันแค่จะกระเด้งออกมาเฉยๆนะครับพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเราก็ถอยออกมานิดนึงนะครับฝามันจะเปิดออกมานะครับแล้วเราก็สามารถใช้งานได้นะครับในตัวเนี้ย เป็นมินิรุ่นเดียว ที่ห้องเก็บของกว้างมากนะแล้วตัวเบาะปรับได้สองระดับ นะครับสำหรับมินิตัวนี้ เนาะพวกโครงสร้างนะครับดูได้เลยฝาท้ายหัวน็อต นะครับมานี่เลยนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะดูนะ อยู่ครบหมดนะครับไฟส่องสว่างมีให้ power outlet มีให้นะที่แขวนของมีให้ นะครับ นะตรงนี้นะพับเป็นสองเลเวลนะครับแล้วก็มีที่ล็อกมาให้อย่างดีด้านข้าง นะครับตรงนี้เป็นอุปกรณ์ service นะเป็นอุปกรณ์ service วางของได้นะเวลาเราจะพับลงปล่อยลงก็ ก็ดึงลงมาได้เลยนะครับ อันนี้แข็งแรงแข็งแรงมาก นะครับ นะคือในเนี้ย ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเดียวที่กว้างและกว้างจริงๆนะแล้วตัวเบาะแถวนี้พับได้นะเดี๋ยวผมไปพับจากข้างในให้ดูนะครับเราจะดูได้เลยว่าห้องเก็บของของเขาเนี่ยกว้างสุดๆนะครับกว้างสุดๆนะครับสำหรับตัว Mini Cooper นะครับนี่ดูนะ ดูนะ กว้างขนาดนี้ นะครับ ใครที่บอกว่าเอ้ยกลัวมันขนของไม่ได้ใช้งานได้ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะดูนะ ดู นะครับ กว้างมากนะครับกว้างมากระนาบเดียวเลยนะแล้วตัวเบาะตรงนี้นะครับปรับได้สองระดับนะครับโดยการตั้งตรงนี้ นะครับถ้าใครอยากนั่งชันๆนะก็ตั้งอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วตัวล็อกตัวนี้ก็จะลงเข้าไปอย่างนี้ นะครับอย่างเช่นอย่างเก็บของข้างหลังเยอะๆนะก็ตั้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าอยากนั่งสบายเราพับลงปุ๊บ เราล็อก อย่างนี้นะทำได้ด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับทำได้เหมือนกันทั้งสองฝั่ง นะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารตอนสองเพราะว่าตัวนี้ นะครับมีแอร์ตอนสองมาให้ด้วยสำหรับมินิคันนี้ นะครับมีแอร์ตอนสองมาให้ด้วยนะครับถ้าเรื่องการใช้งานผมบอกว่า คือต้องบอกว่าไม่อายใคร ไม่อายใครนะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะ ที่เป็นผ้าสลับหนัง นะครับ มีแอร์แบ็ก หกใบนะเบาะตรงนี้หัวหมอนก็ปรับได้สี่ระดับ ปรับได้สี่ระดับด้านหน้าได้ห้าระดับ นะครับจะต่างกัน นะครับจะต่างกัน นะครับแต่เสียดายอย่างเดียวเป็นเบาะ manual แค่นั้นเองนะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะมีแอร์หลังให้เรียบร้อย นะครับคลาสของตัวรถคันนี้ผมบอกเลยว่าสุดๆนะครับระบบเครื่องเสียงมิโนมินิเนี่ยดีมากตัวเบาะก็เป็นทรงสปอร์ตด้านหน้า นะครับนะเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันว่า เบาะจะสปอร์ตขนาดไหนเออเป็นเป็นมินิที่ถือว่านั่งแล้ว รู้สึกโอเคนะ นะครับ ไม่อึดอัด ไม่อึดอัด นะขับง่ายนั่งสบายนะมีที่อ่ารองขาด้วยนะมีที่รองเขาเรียกว่าที่รองน่อง นะครับเขาเรียกว่าที่รองน่องตัวนี้นะมันพับเก็บได้นะแต่ตัวเบาะเป็น manual นะเขาน่าจะรักษาตัว อ่า signature ของเขาไว้ นะครับตัวเบาะเป็น manual นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับเป็น multifunction นะครับ นี่ สตาร์ทเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอาจจะมีเสียงนิดนึง นะครับไม่ต้องตกใจ มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นะระบบแอร์เป็นออโต้ นะครับระบบแอร์เป็นออโต้ สบาย นะใช้งานได้แบบใช้ดีเลย นะ นะแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับตรงนี้ปรับอุณหภูมินะเป็น dual zone นะย้ายซ้ายขวาฝั่งนี้ยี่สิบสามฝั่งนี้ยี่สิบสี่ นะครับแล้วพวกปุ่มต่างๆเขาเนี่ย เหมือนไอ้นี่ไหม เหมือนเครื่องบินนะ จะเป็นแบบอันนี้เป็น auto start stop เปิดใช้งานปิดใช้งาน traction control นะครับนี่เปิดปิดได้เปิดได้นะนี่ปิดได้เปิดได้ auto start stop นะครับแล้วก็พวกหน้าจออะไรต่างๆนะครับหน้าจออะไรต่างๆก็เดิมๆเวลาจะปิดช่องแอร์ก็หมุนเอา หมุนมันก็จะปิดมันจะเปิดก็หมุนอย่างเงี้ย นะครับ นะโหรถสวยจริง นะเอาจริงแทบไม่เคยสัมผัสเลยนะเคยเห็นแต่ดู ตามพวกอันนู้นอันนี้นะครับ ไม่คิดว่ารถจะแบบ เออน่าใช้งานนะแต่ว่า มันจะมีบางอย่างจะทำให้เราสับสนสำหรับตัวมินินะพวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางนะครับเข้า ออกเข้าออกขึ้นลง นะครับสังเกตได้ว่าเรือนไมล์จะขยับตามนะ เรือนไมล์เขาไม่ได้ฝังไว้ตรงนี้นะครับเขาไว้ตรงบนพวงมาลัยถ้าพวงมาลัยขึ้น ก็จะขึ้นเมื่อพวงมาลัยลงก็จะลงเพราะว่าเขาจะรักษาระดับตรงนี้เวลาเรามองเรือนไมล์เราจะมองผ่านช่อง นะครับผ่านช่องพวงมาลัยลงไป นะครับ นะรถยุโรปไฟเลี้ยว อยู่ด้านซ้าย นะไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะ ไฟสูงไฟสูงก็ตกจากด้านนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับอย่าจำผิดที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้ ที่ปัดน้ำฝนฝั่งนี้สามารถตั้งเป็น automatic ได้ นะครับ นะที่ปัดน้ำฝนเป็น auto นะครับนี่จะเปิดให้ดูนี่เป็นที่ปัดน้ำฝน นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นไฟ นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็น manual นะครับเป็น manual สลับกับตัวดิจิตอล นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นกิโล นะครับกับรถเดิมๆนะครับรถสวย นะตรงนี้ก็จะเป็น cruise control นะเป็น cruise control นะครับล็อกความเร็ว นะครับฝั่งนี้เป็น ตัวรับสายวางสายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงของวิทยุตัวรถในตัวนี้แต่อุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะ ดีมากนะไม่ว่าจะเป็นหนังพวงมาลัยหนังสามก้านนะแล้วก็ตรงนี้เป็น พลาสติกแข็งขึ้นรูปแล้วก็จะมีลวดลายสวยๆตามสไตล์มินิ นะครับที่เก็บของทุกอย่างมีหมดนะหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะดูแค่ที่เปิดไฟด้านบนยังแบบ โหไฮโซมากเป็นไง ดูดิ นะไฮโซสุด นะแล้วปรับได้ด้วยนะจะเอาสว่างแค่ไหน นะครับไฮโซจริงๆนะนี่ ตรงนี้ก็จะมีกระจกนะมองหลังให้สองฝั่ง นะครับมีกระจกมองหลังให้สองฝั่งนะแต่ว่าที่เก็บแว่นไม่มี เก็บแว่นไม่มี นะครับนะอันนี้เป็นภายในนะแล้วก็พวก ปุ่มตรงเนี้ย มันเอาไว้เปลี่ยนตัวหน้าจอ นะครับ มันจะเหมือน iTouch ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ก็ใช้เปลี่ยนได้นะ จะดูนู่นดูนี่ดูอะไรก็ดูได้ นะครับ จะฟังวิทยุ นะ วิทยุก็จัดการให้ได้หมดนะ เปลี่ยนคงเปลี่ยนคลื่น นะครับ มันก็จะมีให้เลือกเนี่ยอยากเล่นอะไรดูอะไรได้หมด นะครับ ต่อนะครับ Handbook Service Crossplay อะไรมีให้หมดนะครับ วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ตามสบายนะอันนี้ก็จะเป็นการที่ต่อบลูทูธไว้ รับสายวางสายผ่านปุ่มนี้เลย เบรกมือเป็นไฟฟ้า เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับ น่าใช้งานมากนะครับ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ พาไปชมห้องเครื่องกับตัว สองจุดศูนย์ นะ ดีเซลคันนี้นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงก็จะเป็นสอง สองระดับ นะครับสำหรับตัวรถยุโรปเป็นเหมือนกันหมดนะครับเบนซ์ บี เอ็ม Mini Cooper นะครับเขาจะเรียกว่ามันเป็นสองเลเวลนะ ดึงสองที นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ดีเซล นะครับ สองจุดศูนย์ ดีเซล นะครับ มีค้ำโช้คให้เรียบร้อยตามสไตล์รถยุโรปนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ Twin Power Turbo นะครับ แน่นอนตามชื่อเลย Twin Power Turbo คือคันนี้เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่ นะครับ เทอร์โบคู่ห้องเครื่องยนต์เป็นวางขวางนะครับครับ อ่า ตัวเนี้ยนะ รถสวยนะ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นแผ่นกันความร้อนด้านในหมดเลย นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองไม่ต้องห่วงสบายๆนะครับ สองหลักแน่นอนนะโครงสร้างเดิม นะครับ แล้วก็เลเบลเดิมอยู่ครบ นะครับ รถบางๆ เม็ดอาร์คเดิม ครบหมด นะครับ ตัวรถคันนี้ผมบอกเลยถ้าใครได้ไปใช้งานนะ คุ้มค่ามาก คุ้มค่ามากนะครับ กับเจ้าตัว Mini Cooper นะครับ ตัว เอฟ ห้าสิบสี่ นะครับ ตัว Clubman ตัวนี้เป็น Mini Cooper Gen สอง ไซส์ใหญ่สุดในตระกูล Mini นะครับ แล้วสีสันสดใสภายในกว้างมีแอร์หลังเบาะหลังนั่งสบายนะครับ ช่วงล่างโคตรดี เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ ถ้าใครสนใจตัวมินิคันนี้อยากมาลองขับก็ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนะ หรือจะเข้ามาดูรถคันจริงได้ที่บริษัททอโต้นะครับ ผมรอใช้บริการเลย เดี๋ยวผมพาทดลองขับนะครับ แล้วผมจะแนะนำวิธีการใช้ทุกอย่างครบถ้วนนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมเนสทอโต้นะครับ กับเจ้าตัวมินิ Clubman ตัวนี้ เอฟ ห้าสิบสี่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ